สำหรับในข้อที่สี่นะครับ ก็จะคล้ายๆกับข้อแรกไอ้ข้อที่สามนะคล้ายๆข้อสามก็คือจะเป็นการนับความถี่นะครับของเลขเพียงแต่ว่าข้อนี้จะเป็นเลขท้ายสองตัวนะครับ ตัวอย่าง input ก็ input output นะเพื่อความเข้าใจนะครับ ก็จะรับข้อมูลเข้ามาใช่ไหมครับแล้วก็ดูว่าเลขท้ายสองตัวตัวนี้นะครับ นับจำนวนว่ามีซ้ำๆกันกี่อันนะครับมีซ้ำกันเท่าไหร่ เช่นอันนี้มีศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ คือนับเลขท้ายพูดง่ายๆนะครับอันนี้มันมีอันเดียวหมดเลยหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหมดเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เราจะไม่โชว์ตัวที่ไม่มีศูนย์ที่เป็นศูนย์นะครับก็คือ เลขท้ายตัวไหนไม่มีก็ข้ามไปเลยนะครับแต่ว่าเรียงไปเรื่อยๆศูนย์ถึงร้อยนะศูนย์ถึงเก้าสิบเก้านะครับ อันนี้ก็แต่อันนี้อย่างตัวอย่างนี้มีเลขซ้ำกันนะครับ เช่นมีศูนย์ ห้า สองครั้งนะครับอันนี้มีศูนย์ ห้า สองครั้ง มีศูนย์ แปด หนึ่งครั้งนะครับ อืมแบบนี้เป็นต้นนะครับ ข้อนี้อาจจะเลขเยอะหน่อยนึงอาจจะมีจำนวนซ้ำมากกว่านะ จำนวนที่ซ้ำกันอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคเราก็จะเริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยนะ ข้อนี้ก็จะคล้ายๆข้อที่สามนะครับก็ จะ cin ก่อนนะเหมือนเดิมนะครับก็ทำบ่อยๆนะจะได้จำได้นะครับ แต่ก็จะได้คุ้นเคยนะครับ เราเอา i เข้าไปก่อนเพื่อจะวนลูปนะครับ for เขียนแบบนี้ไปก่อนก็ได้เพื่อความ จะได้ไม่ลืม i เท่ากับศูนย์ i น้อยกว่า n i บวกบวกนะครับ ต่อไปก็ cin x เข้ามานะครับ ทีนี้เราก็จะนับไอ้ตัวนี้เหมือนเดิมเราจะให้เป็นศูนย์ก่อนนะครับ f เป็นศูนย์ก่อน ก็คือให้มีค่าเป็นศูนย์ทั้งหมดก่อนนะครับรีเซ็ตค่ามันก่อน ถ้าไม่ใส่เท่ากับศูนย์นี่เป็นอะไรไหมก็จะเป็นนะเพราะว่ามันจะเหมือนกับ มันยังมีอาจจะมีขยะอยู่ข้างในนะครับเป็นเลขที่เราไม่รู้ว่าเลขอะไร จากนั้นเราก็จะเอาตัวนี้มาคำนวณหานะครับ เราก็จะใส่ค่าใส่ไว้ใน y ก็ได้นะครับ เหมือนเดิม แต่ว่าข้อนี้ y จะเท่ากับอะไรครับ x เปอร์เซ็นต์กับ เมื่อต้องการหาสองหลักเราต้องเปอร์เซ็นต์กับ หนึ่งร้อยนะครับเปอร์เซ็นต์กับหนึ่งร้อย เพราะว่า มันจะได้หารด้วยร้อยถ้าเศษเท่าไหร่ก็แสดงว่ามันเป็นสองหลักนั้นนะครับ ต่อไปก็ไปเก็บไว้ใน f y บวกบวกใช่ไหมครับ ไปเก็บไว้ใน y เอใน f นะครับในตำแหน่ง y แล้วเราก็วนลูปเพื่อจะแสดงผลนะครับ ก็วนลูปก็ใช้คำสั่ง for เหมือนเดิมนะครับ ก็ for i เท่ากับศูนย์ ตอนนี้จะแสดงผลสิบตัวไหมไม่นะครับก็ต้องแสดงผลร้อยตัวนะครับ ศูนย์ถึงเก้าสิบเก้านะครับ i บวกบวก ข้อนี้เราจะไม่ใช้ cout นะครับ เพราะว่ารูปแบบในการแสดงผลมันจะมีศูนย์อย่างนี้ด้วยนะครับ ลองดูสังเกตดูนะครับ มันจะมีศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งเนี่ย ถ้าเราใช้ cout มันจะได้แค่เลขศูนย์เลขหนึ่งมาเฉยๆนะครับ มันจะไม่มีศูนย์ข้างหน้า นั้นดังนั้นในข้อนี้จะใช้คำสั่ง printf ในการแสดงผลนะครับ ก็จะเป็นคำสั่ง printf printf ใช้เปอร์เซ็นต์ ศูนย์ สอง นะครับ d ก็คือ สอง หลักมีศูนย์ด้วยนะครับ เท่ากับเปอร์เซ็นต์ d นั้นไอ้ d ตัวนี้ไอ้ศูนย์ d ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น i นะครับ ส่วน d ตัวท้ายนี่ก็จะเป็น f i มี backslash n ด้วยนะครับ เพื่อตัดบรรทัดนะโอเค ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ลอง compile ดูก่อน ทดสอบดูก่อนนะครับ ยังไม่เรียบร้อยดี แต่ว่าทดสอบดูก่อน เราก็ลองรันโปรแกรมนะครับ compile error อยู่ลองมีตัวที่ผิดนะครับ มีคำสั่งเอา print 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 f ลืมตัว t นะครับ print f ผิด compile ใหม่นะครับ ลองรันโปรแกรมใหม่ปึ๊บจะได้เอาพูดออกมาแบบนี้นะครับ มันจะศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เท่ากับหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งเท่ากับหนึ่ง ศูนย์ สองเท่ากับศูนย์แต่ทีนี้โจทย์เนี่ยเขาบอกว่าไม่ไม่เอาเลขศูนย์นะ เพราะมันยาวนี่ครับ เยอะนี่ถ้าเอาศูนย์เนี่ยมันเยอะมากนะครับ มันเยอะมาก ก็เลยไม่เอาศูนย์นะครับ ก็เลยตัดศูนย์ออก ดังนั้นก็จะต้องมีคำสั่งอะไรครับ ก็ต้องมีคำสั่ง if มาเพื่อเป็นเงื่อนไขนะครับ เพราะว่าเราจะโชว์เฉพาะตามเงื่อนไขที่เป็นจริง เราจะใส่เงื่อนไขไว้ตรงข้างในนี้นะครับ ใส่เงื่อนไขอะไรครับ ก็คือเมื่อ fi นะมันมีค่ามากกว่าศูนย์นะครับ ก็คือมันเป็นมันต้องมากกว่าศูนย์นะเราถึงจะแสดงผลนะครับ แค่นี้นะเรียบร้อยนะครับ